อ่ะโอเคครับทุกคนก็สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth แล้วเราก็อยู่กันในเกม Ark Survival Evolution กันอีกแล้วนะครับ part นี้ก็จะลุยต่อจาก part ที่แล้วเลยนะ ก็คือมาสำรวจถ้ำนะครับที่อยู่ใต้น้ำทีนี้ถ้ำที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมันจะเหมือนจะมีถ้ำที่มี artifact ให้เก็บเนี่ยแค่ถ้ำเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนถ้ำที่เหลือเนี่ยที่เป็นรูมีฟองอากาศแต่พวกเนี้ยก็จะเป็นแนวนี้หมดเลยนะครับ คือต่างกันแค่รูปแบบของเนินพวกนี้อาจจะเนินพวกเนี้ยย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นนะอะไรพวกเนี้ยเออคือเป็นแบบนี้หมดเลยเว้ยแล้วเข้ามาก็จะมีหนึ่งกล่องแบบนี้ทุกอันเลยครับ <laughs> ก็เนี่ยมีไข่มุกให้เก็บมีคริสตัลให้ตีนะครับแล้วก็มีน้ำมันให้ขุดเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ไปทั้งทั้งไอ้นี่เลยนะครับทั้งถ้ำเลย เป็นเหมือนกันทุกถ้ำผมก็เลยมาเปิดที่นี่ก่อนเลยให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงครับถ้ำที่แบบเราจะไม่ได้ไปอะเนาะเราจะสวิงน้องตัวนี้ไปเลยนะครับ เราจะเอาน้องบาซิโลซอรัสค่อยๆกระดึบไปนะ โอ้ในที่สุดก็เจอปากถ้ำอยู่ๆใต้ทะเลมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าข้างบนมีหมอกหรือเปล่านะ เนี่ยดูดิ มันเป็นภาพอย่างนี้ไปหมดเลยอะเออเดี๋ยวผมอาจจะลองปรับแสงดูแล้วกันนะ โอเคครับ ปรับแสงแล้วก็ไม่หายแสดงว่าชัดเจนเลยว่าข้างบนนี่ หมายถึงว่าข้างบนข้างบนพื้นดินเนี่ยมันกำลังมีหมอกลงอยู่นะครับ ไหนไปดูซิว่าตัวนี้มันทนไฟฟ้าช็อตได้จริงป่ะอ๋ออ๋อไฟฟ้าช็อตทำอะไรไม่ได้ฮะ โอ้โห อย่างแจ่มดิอย่างเงี้ย นี่แน่ ไปต่อไปต่อ จริงๆ ถ้าเป็นถ้ำใต้ทะเลของจริงนี่มันจะสวยขนาดนี้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเจอเจอเจอ artifact แต่ว่า มีตัวอะไรจะสอยเราไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยผมต้องต้องรีบกลับว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกด warp มาใหม่ เมื่อกี้ผมก็เวอร์เวอร์อยู่เหมือนกันนะ <laughs> ฟังฟังสำเนียงเสียงผมน่าจะรู้นะผมเวอร์มากเลยเมื่อกี้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ <laughs> ผมก็ว่าผมเตรียมตัวดีมากนะ แย่ว่ะ เย้เรามีดีตรงที่เรา warp กลับไปได้นะครับ อ่ะ อ่ากลับมาแล้ว โอเค เฮ้ย เอาติดติด มีอย่างนี้ด้วยเหรอ น้องเอาหน้าจุ่มไปในโขดหินแล้วผมก็ติดไปด้วยนะ <laughs> อุ้ยเชี่ย อุ้ยปืนพกแบบขั้นโหดครับ Ascendant เลยว่ะ โอเค Fabricate Fabricate Piston ว่ะ หูสามร้อยหูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโล่นี่อะไรอ่ะ โอ้โหโล่ Ascendant เหมือนกันครับ Durability เป็นหมื่น เชี่ย <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งให้มันเป็น natural ไปเลย นี่ไง ดูน้องก็บวกกัน เอาน้องติดใช่ป่ะ เออ นี่เหมือนจะเป็นฉลามนอกถ้ำนะเนี่ยคือตามเข้ามาในนี้เลยเหรอ โอ้โหความพยายามจัด สุดจริง <laughs> เอามีฉลามในถ้ำด้วยโอเคโอเคนึกว่าฉลามนอกถ้ำ น้องค่อยๆกระดึบ <laughs> มีฉลามอีกแล้วต้อนรับกูดีจริงไอ้พวกนี้ หรือกัด splash damage นะเราแบบกัดกระจายวงกว้างนะโอ้คอพับเลย อันนี้มีบวกสองด้วยเหรออ๋อเดี๋ยวมีพวกตามมาใช่ไหมโอเค ยืนไถมึงตรงนี้แหละ <laughs> อ่ะหมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ นี่เราจะว่ายขึ้นผิวน้ำก่อนนะ เฮ้ย ฉลามเกยตื้น <laughs> นั่นอะไรอ่ะเห็นแสงแวบๆไหม คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ อ๋อเอฟเฟกต์น้ำหยดเหรอ โอ้ นึกว่าของอะไร ต้นเลยวะเก็บได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงว่ายโหฉลามตัวเริ่ม บนนี้น่าจะมีแค่ทรัพยากรปะ โอเคงั้นตรงนี้ก็เป็นทางตันครับเดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งเลย มันมาจากไหนเยอะแยะวะอยากรู้อะ เยอะเกินอ่ะ เออหน้าทิ่มไป ไปกันต่อ ไอในถ้ำธรรมดาแมงป่องอะไรพวกนี้แอบในกำแพงใช่ไหมอันนี้แมงกะพรุนแอบในกำแพง <laughs> โอ้เครียด เฮ้ยนั่นอะไรวะน่ะ บอสเหรอ เฮ้ยบอสติดอยู่ครับเห็นไหม ชิบหายแล้วกูทำไงอ่ะ กูต้องสู้ใช่ไหม อ่ะโอเคไปได้ เออ บอสตัวนี้มัน ถ้ามันเป็นปลา มันก็น่าจะกากกว่าอยู่ข้างบนครับเพราะว่ามันวิ่งไม่อิสระนะมันต้องแบบว่ายวนเรื่อยๆโอ้เรากัดฟรีแล้วอย่างงี้หัวมันติดนะ <laughs> เฮ้ยเริ่มเลือดออกแล้วบอสเริ่มเลือดออกแล้ว ได้อะไรเนี่ย โอ้ เลือดปลอมเมื่อวะบอสเนี่ย เออ อ๋อว่ายมาติดอีก ที่นี่มันแคบเกินไปนะครับ แต่ดันมีบอสมา spawn ไว้ในนี้ ของฟรีเลยอย่างงี้ <laughs> มันกลับลำไม่ได้ดูดิ เออ ตายสักที ผมแม่งถึกจัดอะ ถึกมากๆ ผมนึกว่าเป็นบอสที่แบบเรียกออกมาจากเสาแล้วเนี่ย ถึกเกิน ดูดิ เลือดโชกก็ยังไม่ตายเลย โอ้ย เอา เชียร์บอสปิว <laughs> โอเค ผม level up อีก โอ้ได้ของบึมเลย อุ้ยได้หูขวาน ร้อยเจ็ดสิบสาม damage โอเค แต่ผมติดใจสองอันนี้ว่ะ ก็แจ่มว่ะ แต่ไว้มาบ่อยๆดีกว่าครับ ไอ้ root อันนั้นมันน่าจะรีทุกสามชั่วโมงป่ะ หรือว่าหกชั่วโมงก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวลองดู มันจะมีข้างล่างแบบว่าซ่อนให้เก็บอีกไหมแบบอันนั้นอะ มันเนียนๆไปกับ เอ่อ ผืน ผืนหญ้านะ ผืนหญ้าใต้น้ำเขาเรียกว่าอะไรสาหร่าย เฮ้ยมีบอสมาอีกแล้ว มาเลยครับ จังหวะนี้อ่ะคือ ให้ให้ทีเล็กลงน้ำมาก็ยังสู้ได้อ่ะ บอสทีเล็กอ่ะ จริง ให้บอสทีเล็กลงน้ำมาเลย สู้ให้ดู <laughs> โหแม่งมาเยอะเกินแล้ววะ อ๋อมีปลาไหลด้วย อ่าช็อตไม่เข้า ได้แต่เอฟเฟกต์กันดิ <laughs> กินโต๊ะฮะ กินโต๊ะลุมกินโต๊ะ หมายถึงเราอ่ะ กินโต๊ะ เออ กัด splash damage กัด splash damage โอ้ มัน ผมไม่เคยมาฟาร์มอะไรแล้วมันชิลขนาดนี้มาก่อนเลยครับ <laughs> เฮ้ย ทำไมอยู่ๆมันโผล่มาวะ ดูดิ บอสเสกมาเหรอ ดูดิ มาเรื่อยๆเลย ฉันต้องรีบไปเอาบอสให้ตายก่อน อัดล่อง อัดล่อง อัดล่องได้แท้ทู นี่แน่กระเด้งไปเลย เออ ช็อตกูทำไมเนี่ย ฮะ ฮะ ช็อตกูทำไมเนี่ยฮะ ร่างบอสอยู่ไหนวะ เย่ ไปลองดูกันต่อนะครับ ถ้าตรงนี้มันมีทางขึ้นต่อแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูบนโขดหินข้างหลังก่อน เฮ้ย น่าอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ไง ผมเจอ artifact แล้ว ใช่ป่าวะ น่าจะใช่นะ ยืนสู้อยู่ตรงนี้แหละ อะไร อะไร <laughs> โคตรพระเจ้าอ่ะ แม่งพระเจ้าในน้ำเลยอะดูดิ <laughs> เดี๋ยวผมขอเก็บก่อน โอเค ได้ artifact แล้วครับ อัด damage เข้าไป สองพันเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เอาแล้วทำไมมันไม่ยอมหายไปอ่ะ ปกติมันต้องหายไปนะ เอ้า เอาติด bug เหรอ อ้าวสงสัยติด bug โอเค ไม่เป็นไร ถ้ามัน bug เราก็ปล่อยครับ เราทำเหมือนเราไม่รู้นะ ก็ถือว่าเรามาเอา artifact ได้แล้วก็คือเราสำเร็จในการตะลุยถ้ำนี้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะเป็นโบนัสก็คือพวก อ่า ไอพวกของแบบ Air Route เมื่อกี้นะครับ ที่แบบเราได้บูปินมาเนาะ อันนั้นอ่ะจะเป็น เรียกว่าโบนัสนะ ไป เราขึ้นมาอย่างนี้เลย ขี้เกียจเดิน โอ้ย เราถือออกไว้ก่อนดีกว่า เพื่อ เพื่อความชัวร์นะ เผื่อว่าเราโดนตุ๋ยอะ <laughs> ผมแอบหวังว่าข้างบนนี้ โอ้ย เกือบหล่น ผมแอบหวังว่าข้างบนนี้จะมีอะไรให้เก็บสักหน่อยหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นกล่องเหรอ ไม่เอา เราหวังของให้เก็บ มีไหม อ่ะ มาโผล่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว ไม่มีของให้เก็บเลยเหรอ อู้แย่จัง แต่บางทีมันก็จะมีแบบพวก air route ที่แบบแปะอยู่ข้างบนโขดหินเงี้ยนะครับ มันจะมีแบบเว้าลงมานิดนึง แล้วก็แปะเป็น air route ให้ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีไหม หมดแล้วถ้างั้นอะถ้ำนี้ โอเค ก็ถือว่าถ้ำนี้ก็ complete แล้วนะครับ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ก็ถือว่าชดเชยกันไปนะ กับความยากที่ผมต้องไปนั่งไล่จับพวกไดโน ไอ้พวกไดโนเสาร์ในใต้น้ำพวกนี้มานะครับ ก็มาเจอถ้ำนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็ถือเป็นการแบบว่า เอ่อ เฉลี่ยเฉลี่ยความเหนื่อยกันไปนะ <laughs> โอเค โอเคครับ เรามาถึงบ้านแล้วทีนี้ ของพวกนี้เอาไว้ในตัวนี้ก่อนก็ได้มั้ง ตัวนี้มันโคตรโหดเลยอะ มันคงไม่ตายหรอก ใช่ไหม ไปแบ่งเนื้อปลาให้กินกัน โอ้ย ตัวนี้ไม่มีอาหารกินนะไปเลยหนึ่งพัน อีไง โลโคตรเท่อะ อีกันกันกัน <laughs> คือผมคิดว่าถ้าชักปืนขึ้นมาแล้วมันจะถือโล่ด้วยนะครับ มันคงโคตรเท่มากเลยนะ เหมือนหน่วยสว่าน เหมือนแบบ แอล เอส พี ดี แอล เอส พี ดี อะไรเงี้ย แบบเนี้ย แต่แบบมันดันเก็บโล่อะ โอ้ ผมรู้สึกแย่เลย <laughs> เออ โอ้ อุ้ย ไอ้ปืน sniper เราแม่งยิงแบบว่าพันนัดหนึ่งพันหกใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นเงี้ย โอ้ถ้ายิงตัวเบา โอเค ก็คือกระสุนพวกกระสุนทั้งหลายเนี่ย ถ้ายิงตัวมันจะเบาลงนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้ายิงลำตัวก็ อ่า ลำตัวก็ต้องแรงขึ้นมาหน่อยนึงครับ แต่ว่าถ้าเป็นแขนอะไรพวกนี้ก็จะเบาลงนะ อืม ก็ ก็โอเค ก็สมเหตุสมผลกับ กับการเป็นเป้า เอฟ พี เอส ของ เหมือนเกมอื่นๆนะนะ ส่วนยิงหัวก็จะแรงนะครับ เนี่ยเห็นไหม อ๋อ แต่เป็นที่น่าเสียดายนะที่แบบว่า ไอ้เจ้าอันเนี้ยผมไม่ได้มาเป็นบูปินนะครับ ไม่งั้นแม่งคงโคตรมันอะ โอ้โห แล้วเป็นแบบ Ascendant ขั้นสุดยอดขนาดนี้คือแบบว่า มันกว่ามันจะพังอะ ยากมากเลยนะ ถ้าเราแบบไม่ตายเอาหาเองนะครับ ไปลองไล่ยิงของจริงดีกว่า <laughs> ยิงปลา ยิงปลาจากวันนี้เนี่ยนะ อ๋อ เอาเด้ เอาเด้ โอ้ ถ้าเราเจอพวก Assault Rifle น่าจะมันน่าดูเลยนะ Assault Rifle แบบ Ascendant นะครับ โอ้ พูดแล้วอยากได้เลยว่ะ ไปหาไหม ไปออกตามหาไหม วันนี้ผมไปหาอะไรหาทำสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวพอกันแค่นี้ดีกว่าครับ เพราะว่าผมจะไปเตรียมตัวด้วย จะ ไอ้ผมจะไปจับเจ้าปลาหมึกยักษ์กันนะครับ ไอ้ตรงนี้หนาวแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ โอ้ มันชักปืนด้วยดูดิ ไอ้แต่ท่านี้ไม่เห็นครับ ต้องท่านี้ ดูนะ อ๋อ โคตรเท่อะ อ่า โอ้โห บ้านเราไม่เป็นไรเลยวะเนี่ย เอ้ย เลือดลดอยู่นะครับ ประตูจะแตกว่ะ <laughs> โอเค โอเค ไม่ยิงก็ได้ โอ้ย ขอพับเลย <laughs> โอ้ ไปไหนแล้ว จะล้างแค้นปิรันย่า อยู่ไหนวะ ตามมา เอ้า ไปไหนวะ แล้วกระสุนเราหมดแล้วด้วยประเด็นอะ กระสุนเรามีแค่นี้เลยครับ เหลือแค่สองร้อยกว่านัดเนี่ย หมดแล้ว ดินปืนก็หมด ต้องไปนั่งทำใหม่อะ อ๋อ ถ้ามันอยู่น้ำลึกมากๆ เราก็ยิงไม่โดนเหมือนกันนี่ว่า โอเค จะได้รู้เอาไว้ <laughs> โคตรมันอะ มันแม่งมันจริง แต่แบบถ้าเป็นมุมมองนี้มันอาจจะแบบไอ้นี่หน่อยนึงนะ เห็นไหม มันจะแบบมีแสงประกายไฟอะไรพวกนี้ขึ้นมาเยอะนะครับ อืม แต่ถ้าไม่เป็นแบบว่า first person มันก็ไม่สนุกอะเนาะ ถ้าแบบเล่นปืนพวกเนี้ย ถูกไหม เนี่ยดูนะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เนี่ยนะ มันก็จะแบบแค่ภาพสั่นๆอะไรเงี้ย แล้วทำไมตัวเราถึงมาอยู่ฝั่งนี้วะ เอ้ย โอ้โห ลองเอาโล่กัน <laughs> ไม่ไหวเว้ย ยิงดีกว่า ยิงทิ้งเลย มา อ๋อ โคตรเท่เลยว่ะ ผมอยากได้ Assault Rifle เลยว่ะ โอ้โห ของดีขนาดนี้ ผมว่าเป็นโหมดนี้ดีกว่านะ ก็ทนประกายไฟหน่อยนึงนะครับ แต่ผมว่าโหมดเนี้ยมันสุดแล้ว ไม่รู้ว่ามันติด อ่า attachment อะไรได้บ้างนะครับ พวกแบบว่าอาจจะเป็นเลเซอร์ หรือแบบ holoscope อันเล็กๆกันนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห นัดเดียวจอด คือถ้ามันเป็น Assault Rifle น่ะ มันจะมีแบบ holoscope อะไรพวกนี้ด้วยนะ <laughs> งอเลย ยิงแมลงได้ปะวะ เฮ้ย ยิงแมลงได้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ย โอ้ เย้ นี่ อย่ามองว่าผมเป็นคนอย่างนั้นนะ คือแบบว่า ผมอยากมาลองดูนะว่ามันเป็นยังไงอะ แบบว่า อาจจะระบายอารมณ์นิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> แต่ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกม เอฟ พี เอส อยู่พอสมควรเลยนะครับ แค่ว่าเหมือนกับว่าพอมือผมเริ่มช้าแล้วมันก็แบบเล่นไม่สนุกแล้วนะ หมายถึงเวลาเล่นกับเพื่อนเล่นกับทีมอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบพวกปืนพวกอะไรพวกนี้นะ ถึงจะแบบว่า คือไม่ได้รู้จักมากขนาดนั้นว่าแบบ ถ้าวางตรงหน้าแล้ว เอ้ย ปืนนี้คือปืนอะไรอะไรเงี้ย ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าแบบ อย่างเงี้ย แบบว่าการถือปืนการยิงปืนอะไรพวกเนี้ยผมชอบนะ เออ แบบว่าสนุกดี อย่างเงี้ยผมก็ <laughs> ถือว่ายิงได้เรื่อยๆเลยเนี่ย จนกระสุนจะหมดแล้ว <laughs> ล้างแค้นเต่าก่อน มาแด่มาแด่ โอ้โห หมดแม็ก หมดแม็กเต่าไม่เป็นไรเลย โอ้โห หน้าแดงหมดแล้ว <laughs> โอ้โห แม่งอัดแจ่มจริงอะ เออ <laughs> ตัวอะไรมันกัดอยู่วะ อ๋อ เฮ้ย ตัวนี้ถึกว่ะ สงสัยเวลเยอะ เออ ระบายอารมณ์ ระบายอารมณ์ <laughs> ดูดิ มันเหมือนคนบ้าเลย วิ่งมาอย่างเงี้ย แล้วก็จ้อง ดูดิ <laughs> โอ้ยโอ้ยโดนตีเยอะ โอ้ สอยร่วงเรียงตัวไง โอ้โห แม่งเท่ว่ะ ผมว่าผมได้ค้นพบความสนุกที่แท้จริงของเกม Ark Survival แล้ว จังหวะนี้ <laughs> ก็วันนี้ก็คงต้องจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็อาจจะไปจับปลาหมึกกันนะครับ แล้วก็อาจจะไปลองดูถ้าเวลาเหลือก็อาจจะไปลองหา Ascendant Rifle ดูนะครับ อาจจะลองหาหาดูว่าจะพอมีโอกาสเจอไหม คือมันก็มีโอกาสเจอ Ascendant เยอะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากที่เราจะเจอเฉพาะเจาะจงอย่างที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าของที่จะเป็นขั้น Ascendant ได้เนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างเนาะ แล้วถ้าใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะ แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆอีกนะครับ สำหรับวันนี้ เออ <laughs> โอ้ยโอ้ยมันดุ มันดุ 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 โอ้ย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 เอาเชี่ย หมด หมด กระสุนหมด <laughs> โอ้ย โอ้ย สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับทุกคน <laughs> บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย